เช้านี้แซลมอน 4 กิโลที่ไฮโซซูชิ พร้อมของแถมนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ลูกค้าไม่รับเป็น หัวปลานะครับ แต่เปลี่ยนเป็น ย่ามปลาหมดเลยนะครับแซลมอน 4 กิโลนะครับ มาดูกันนะครับว่าออกมาจะสวยงามขนาดไหนแซลมอน 4 กิโล 1,350 บาท พร้อมของแถมมากมาย ฟรีข้าว ฟรีซุป ฟรีน้ำนะครับ มาดูกันเลยครับสักครู่เดียวครับ มาดูเลยนะครับ สุดยอดแล้วครับแซลมอน 4 กิโลเราสวยๆแบบนี้นะครับ โอ้โห มาดูกันเลยนะครับ ดูนะครับ ฟรีข้าว ฟรีซุป ฟรีน้ำ ฟรีเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ข้าวเติมไม่อั้น ลูกค้าสั่งมาแบบนี้เลย 4 กิโลแบบนี้เลยนะครับ ร้นๆ ดูนะครับ พร้อมของแถมอีกมากมาย โอ้โห ดูเลย